ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้มอบสิ่งของและก็น้ำดื่มเพื่อส่งต่อความห่วงใยและส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารกล้าผู้เสียสละปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยปกป้องชายแดนไทยครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานำโดยนางยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมามอบสิ่งของและน้ำดื่มเพื่อส่งต่อความห่วงใยและส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารกล้าผู้เสียสละปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยปกป้องชายแดนไทยรวมทั้งขอแสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากสงครามครั้งนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะขอหนึ่งกำลังใจจากอบจ.โคราชค่ะ
พวกเราองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนหนองเหลือมพิทยาคม วันนี้ได้มาบริจาคโลหิตที่สภากาชาดค่ะ พวกเราขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหาร และพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ
จากนั้นนางยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสำรองช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงชายแดนไทยกัมพูชาสำหรับประชาชนที่ต้องการจะบริจาคโลหิตก็สามารถที่จะไปบริจาคได้นะครับที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา 8:30 น.ถึง 19 น.ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็เปิดให้บริการเวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 15:30 น.และห้องรับบริจาคโลหิตชั้น LG ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชนะครับก็รับบริจาคเช่นกันสามารถไปได้นะฮะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18:30 น.นะครับสำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็จะมีการให้บริการในเวลา 11 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17:30 น.ครับ